สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ใช้ความระมัดระวังนะคะในการซื้อทองนะคะ เนื่องจากอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้ค่ะ โดยนะคะเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ ราคาทองคำนะคะก็ทรงๆตัวอยู่นะคะ เพื่อรอนะคะการประชุมนโยบายทางการเงินของเฟดและก็ อี ซี บี ค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่นะคะตลาดก็ยังคาดหวังต่อมาตรการเพิ่มเติมที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาหนี้ในยูโรโซนนะคะ รวมไปถึงความร่วมมือระหว่างยุโรปกับสหรัฐนะคะ หลังจากที่รัฐมนตรีคลังของทั้งสองชาติได้พบปะพูดคุยกันค่ะเมื่อวานนี้นะคะ โดยในคืนวันนี้นะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวออกมานะคะ ก็จะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้นะคะ โดยมีรายได้ส่วนบุคคลรายเดือน รายจ่ายส่วนบุคคลนะคะ ตัวเลขการจ้างงานดัชนีราคาที่อยู่อาศัย ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ รวมไปถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประกาศออกมาค่ะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ เริ่มที่จะมีสัญญาณการอ่อนตัวนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ โดยสัญญาณการอ่อนตัวในที่นี้คือสัญญาณ Divergence นะคะ ก็คือราคานะคะ ยกตัวสูงขึ้นในขณะที่ตัว อาร์ เอส ไอ นะคะ ยกตัวต่ำลงค่ะ ก็อันนี้อาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวอ่อนตัวลงมาได้นะคะ ก็ต้องรอดูแนวต้านวันนี้ก่อนนะคะ ว่าการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยจะชนแล้วร่วงลงมาหรือเปล่านะคะ โดยมีจุดแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ถ้าไม่ผ่านบริเวณนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาค่ะ โดยมีแนวรับหรือฐานสำคัญนะคะ ก็บริเวณเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ นี่คือรายสี่ชั่วโมงนะคะ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยอย่างที่เห็นนะคะในกราฟของรายวันจะเห็นว่าราคาทองคำหลังจากทะลุผ่านกรอบสามเหลี่ยมด้านบนไปได้นะคะ ก็สามารถทะยานขึ้นไปได้นะคะ แต่ก็ชนแนวต้านที่ moving average สองร้อย วันนะคะ ก็จะเห็นว่าพอชนแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะคะ วันนี้นะคะจะรอทดสอบอีกครั้งหนึ่งที่เส้น สองร้อย วันอีกรอบก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะลงมาย่อ โดยมีฐานรับที่กรอบสามเหลี่ยม บนนะคะ ตรงนี้เส้นสีชมพูนี้ก่อนนะคะ ด้วย หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ น่าจะรับอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนนะคะ ก็อาจจะมีการ rebound ได้ที่บริเวณนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้ารับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็มีแนวโน้มจะกลับขึ้นมา ทะยานขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง รอดูนะคะ วันนี้ว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีผลการประชุมของเฟดนะคะ ในวันนี้พรุ่งนี้รวมไปถึง อี ซี บี ด้วย ราคาอาจจะผันผวนในช่วงนี้ได้ก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะ สรุปแนวรับแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย นะคะ สามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ